สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ เป็นท่อนพันธุ์อ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ ก็วันนี้มี ยอดสั่งนะครับ มี ต้องการนำไปปลูกนะครับ 1,400 ท่อนนะครับ อ้อยสายน้ำผึ้ง อันนี้สั่งมาเจ้าเดียวเลยนะครับ ก็คือ อยากไปปลูกสัก2 ไร่2 ไร่ปลูกห่างๆสายน้ำผึ้งปลูกชิดแล้วลำไม่ใหญ่นะแต่ว่าถ้าปลูก ห่างๆสัก1.50 เมตรเนี่ยหรือ2 เมตรเนี่ยจะแตกกอดีแล้วก็ลำจะใหญ่มากเลย สายน้ำผึ้งไม่ชอบ ร่มเงานะครับแต่ชอบแสงแดดจัดมากแล้วก็ ไม่ชอบ ให้แต่ละกอชิดกันนะครับ กอยิ่งห่างลำยิ่งใหญ่มากเลย จะเห็นชัดเลย เป็นอ้อยที่ไวต่อแสงนะครับถ้าปลูกชิดเนี่ย หน่อจะดกมากแต่ว่ามันจะเล็กนะครับ คือไม่ว่าจะปลูกชิดหรือปลูกห่างหน่อดกเหมือนเดิมแต่ว่า ถ้าปลูกชิดลำจะรีบแบบ รีบ ออกอาการรีบกว่าอ้อยชนิดอื่นเลยนะครับลำจะ เล็กนะลำจะเล็ก เล็กเรียวนะครับแต่ถ้า เป็นอ้อยชนิดอื่นเนี่ยลำก็จะเล็กแต่มันไม่เล็กมากแต่ถ้าเป็นสายน้ำผึ้งเนี่ยถ้าปลูกชิดเนี่ยคือออกอาการแล้ว มันจะเล็กกว่าอ้อยชนิดอื่นถ้าชิดนะครับแต่ถ้าปลูกห่างๆแสงเข้าถึงทุกที่ทุกทางเนี่ยก็จะกระตุ้นให้มันลำใหญ่ไว แต่มันเป็นพืชมันเป็นอ้อยที่มีนิสัยไวต่อแสงนะครับ รวมกลุ่มกันอยู่ชิดๆลำหน่อดกเหมือนเดิมนะครับแต่ ลำดกเหมือนเดิมแต่ลำรีบ แบบเห็นเลยครับลำรีบแบบบางทีรีบจนน่าเกลียดนะรีบแบบ เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าปลูกห่างเท่าไหร่นี่คือโหลำแบบ ใหญ่วุบขึ้นมาแบบว่า ตรงกันข้ามเลยอย่างเงี้ยฮะ แม้ เราจะใส่ปุ๋ยบำรุงดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าเราปลูกชิดเนี่ยใส่ปุ๋ยบำรุงดีแค่ไหนก็ตามลำก็จะ ใหญ่ได้ตามที่เราตามความพยายามของเราเนี่ยแหละแต่ถ้าเราปลูกห่างใส่ปุ๋ยไม่ต้องดีมากครับ ขอให้แสงดีๆนะครับน้ำดีๆโอ้โห ต่างกันลิบลับเลยนะครับ สำหรับสายน้ำผึ้งเนี่ยเป็นนิสัยของสายน้ำผึ้งที่ ชอบแสงมากนะไวต่อแสงมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นอ้อยที่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะมากนะครับพยายามอย่าไปใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยในปริมาณมากเกินไปโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย มีน้ำฝนอยู่แล้วเนี่ยจะพยายามอย่าไปใส่พวกขี้วัวหรือปุ๋ยที่เป็นสูตรไนโตรเจนเป็นตัว N นะครับเป็นสูตรตัวแรกอะสูตรพวก21สูตรตัวหน้าที่มันสูงๆนะครับ21หรือ4600อะไรห้ามเลยนะครับหน้าฝนเนี่ยเพราะลำมันจะปรินะครับ มันจะเป็นอ้อยที่โตไว นะครับสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ รสชาติน้ำก็มีความหวานเร็วนะหวานเร็ว8 เดือนทีก็คั้นได้แล้วนะครับ ได้ อ๋อ หนึ่งเขา ครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับส่วนยอดอ้อยก็เอาไป ให้วัวกินตะกั่วแตนกินได้นะครับ ถ้าใครสนใจอ้อยสายน้ำผึ้ง ก็โทรมาที่เบอร์ 0863152145 นะครับวันนี้ก็จะส่ง 1,400 ท่อนนะครับยังไม่เสร็จนะครับนี่ยังไม่หมด ตัด คาดว่าน่าจะยังไม่ถึง 1,400 เราต้องไปตัดอีกนะครับ แปลงตัดท่อนพันธุ์นะครับประมาณ งานกว่าๆพี่ชายมา ญาติกันนะครับคนที่ผมเช่าที่นะครับมาขอ ฟืนไปหนึ่งข้าวนะครับ ปลูกไม้ยางพาราในป่านะครับ โอเคนะครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ แต่ติ้งนิดนึงอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้เนี่ยพยายามคั้น น้ำอ่ะ อายุสัก8 9 เดือน10 เดือน11 เดือนเนี่ยอร่อยมากเลยโดยเฉพาะ9 เดือน10 เดือนเนี่ยอร่อยมากกำลังดีหอม แต่ถ้าเกิน12 เดือน13 เดือน14 เดือนไปเนี่ยมันจะเริ่มหวานแล้ว ก็จะเหมือนกับสุพรรณ50นั่นแหละ <laughs> คืนนี้ไปก็จะเริ่มหวาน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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ แต่สุพรรณ50เนี่ยถ้าเจออากาศเย็นสักหน่อยเนี่ย มันจะออกดอกไวมากแต่สายน้ำผึ้งนี่คือทนต่อสภาพอากาศ ทนต่อสภาพอากาศออกดอกยากมากนะครับ ปลูกมา4 ปียังไม่เคยเห็นดอกของอ้อยพันธุ์นี้เลยนะครับ ยังไม่เคยเห็นแต่ผมก็ไม่เคยค้างปีถึงขนาดว่า แบบค้างเป็นปีต่อปีอะไรเงี้ยก็ไม่เคยค้างขนาดนั้นก็คือจะตัดต้นพันธุ์ตัดอะไรหมดแหละแต่ว่า ลำไหนที่มันแก่ๆปีกว่าๆก็ยังไม่เคยเห็นดอกส่วนพันธุ์อื่นเคยเห็นหมดแล้วสุพรรณหนึ่งเขียวลาว นางนวลหรืออะไรก็ตามเคยเห็นดอกทุกชนิด นะครับ มีโทษทีมีอ้อยอยู่2อย่างที่ผมไม่เคยเห็นดอกคือ1อ้อยแดงยักษ์กับอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้อันนี้ยังไม่เคยเห็นดอกเลย เป็นอ้อยที่ออกดอกยากนะครับ หลายคนเอ้ยทำไม ถ้าคนอาจจะเข้าใจบางคนอาจจะเข้าใจว่าอ้อออกดอกคืออะไร ออกดอกแล้วมันเป็นยังไงอาการยังไงมีผลเสียยังไงบางคนอาจจะ ไม่เข้าใจนะก็ต้องบอกตรงนี้ว่าอ้อยออกดอกคืออ้อยที่มันสละพันธุ์แล้วก็ต้องการที่จะขยายพันธุ์ต่อไปคือมันจะออกดอกสลัดดอกเพื่อที่ให้ดอกมันปลิวไปขยายพันธุ์ในที่อื่น อะไรแบบนี้ครับเป็นวัฏจักรของพืชแต่ว่า อ้อยที่ไม่ออกดอกก็คือ เอาโทษทีถ้ามันออกดอกแล้วจะเกิดผลยังไงกับลำก็คือ1กลวง เนื้อใจกลางมันกลวงมันฝ่อน้ำมันน้อยความหอมไม่มีสีน้ำมันเปลี่ยน ก็คือมันมีแต่ผลเสียครับก็คือว่า ถ้าอ้อยออกดอกเนี่ยถ้าดอกยังไม่ร่วงเนี่ยก็ยังพอใช้ได้เนื้อยังเต็มใจเส้นใยอะไรเนื้อยังเต็มยังมีปริมาณน้ำที่คั้นได้อยู่แต่ถ้ามันออกดอกแล้วดอกเริ่มร่วงอันนั้นแหละครับ อาการของดอกเริ่มร่วงนั่นคือ เนื้ออ้อยจะลดลงเนื้อเท่าเดิมแหละแต่น้ำในเนื้อมันจะลดลง นะ มันจะเป็นเริ่มจากใจกลางของอ้อยก่อนจะฟอ เหมือน ฟองน้ำที่คายน้ำออกอะครับ มันจะมีน้ำติดอยู่นิดนึงแต่ ตรงไหนที่มันแห้งก็จะฝ่อก็จะแห้งแห้งแห้งไปมันฟองน้ำ แต่สำหรับ สายน้ำผึ้งแดนใต้เนี่ย ค่อนข้างยากนะค่อนข้างที่ยาก ถ้าใครมี ภาพถ่ายของอ้อยสายน้ำผึ้งที่มันออกดอกเนี่ยก็ถ่ายมาส่งมาแอดไลน์ส่งมาให้ดูหน่อยนะครับผมไม่เคยเห็นจริงๆนะครับ เป็นอ้อยชนิดนึงที่ออกดอกยากมากแต่ข้อเสียก็คือ ลำปริก็มีในหน้าฝนนะครับ ก็ มีอาการลำปริถ้ามันโดนได้ปุ๋ยเยอะแล้ว อะไรนะ แล้วไนโตรเจนมันเยอะนะมีปุ๋ยและน้ำฝนอีกเข้าไปนี่บวกคูณ2นี่ลำปริง่ายนะครับอย่างเงี้ยมันใหญ่เกินไป ได้ปุ๋ยเยอะ ผมขี้วัวผมไม่อั้นมันก็เลย <laughs> เกินไปหน่อย ฝนมาทีนึงโอ้โหบวกกับขี้วัวไปอีกเออเลยนี่ ยิ่งเฉพาะฝนแรกๆเนี่ยโอ้โห มันเอา สารอาหารธาตุอาหาร คาร์บอนไนโตรเจนอะไรในอากาศนะโอ้โหลงมาแบบใส่อ้อยใส่พืชใส่ดินใส่อะไรงามไปหมดเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยในหน้าฝนเนี่ยฤดูเจริญพันธุ์ฤดูเพาะปลูกของเกษตรกรเลยนะครับ เนี่ยพอพูดถึงอ้อยสายน้ำผึ้งแล้วอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เราคืออ้อยลำแดงแบบเนี้ย เวลาปอกเนี่ย เราต้องปอกให้สะอาดนะครับลำอ้อยที่เป็นสีแดงแบบเนี้ย เนี่ย เวลาเราปอกเราปอกเปลือกนะครับ หรือเราขูดผิวเนี่ยเราต้องขูดให้สะอาดเลยนะครับขูดให้มันสะอาด เกลี้ยงปึ๊บ เกลี้ยงเลยครับไม่ให้มีไอ้ผิวเปลือกของแบบสีเปลือกมังคุดอยู่เนี่ย ไม่ให้มันเหลือเลย เพราะถ้ามันเหลือเนี่ยมัน สีที่มันเนี่ยเปลือกมังคุดเนี่ยมันจะไปเหมือนเป็นส่วนผสมในน้ำอ้อยแล้วจะทำให้สีน้ำอ้อยเรา ไม่สวยนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่ เป็นจุด ที่ พึงระวังนะครับถ้าเราจะใช้อ้อยสายน้ำผึ้งคั้นเราต้องปอกให้สะอาดเลย ถ้าเป็นมีดกีวีเนี่ยอันนี้เจ๋วเลยก็คือปอกเกลี้ยงนะครับ ห้ามปอกเหลือเศษผิวเปลือกสีเปลือกมังคุดเด็ดขาดเลยนะครับ เหมือนเราเอาสีเหมือนเราเอาน้ำอ้อยเหลืองๆเขียวๆ แล้วก็เอา ไอ้หมึกสีเปลือกมังคุดไปหยดใส่อย่างเงี้ยมันจะทำให้สีมันตกสีหมองสีคล้ำลงไปนะครับ อันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับถ้าใครจะต้องการที่จะใช้อ้อย สายน้ำผึ้ง ไป คั้น ไปทำ เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของ อ้อยควันเนี่ยกรอบนิ่มนะครับแต่ว่า มันก็จะมีความหวานที่มันเป็นอ้อยคั้นน้ำเนาะมันก็จะมีความหวานที่มันเกินอ้อยควันไปเรากินรู้สึกว่ามันหวานมันเลี่ยนจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนชอบหวานไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนชอบแบบหวาน หวานอ่อนๆหวานพอดีเนี่ยแนะนำพวกอ้อยแดงยักษ์พวกอ้อยมาหัวอูล่าอ้อยสิงคโปร์ อ้อยนางนวลพวกนั้นอ่ะมันจะมีถ้าเราเคี้ยวกินอ่ะมันจะมีความนุ่ม ความ พูดถึงรสชาติน้ำนะมันจะมีความนุ่มแล้วไม่หวานบาดคอแต่ถ้าเกิดเราเอาอ้อยคั้นน้ำไปเคี้ยวเราจะรู้สึกว่าเราเลี่ยนไวเพราะมันจะมีความหวานที่สูงกว่าอ้อย แบบนั้นนะครับอ้อยคั้นน้ำอ่ะคือมันต้องหวานหวานขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาเราเคี้ยว ถ้าเราไปเคี้ยวกินถ้าเราอ้อยคั้นน้ำไปเคี้ยวกินเราจะรู้สึกว่าเราเลี่ยนไวคือแบบ รู้สึก ไม่อยากกินแล้วอะไรเงี้ยกินนิดนึงก็ แต่ถ้าเป็นอ้อยที่มันรสชาติอ่อนเราก็จะกินไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับนี่ 1,400 ท่อนตัดกันมือระบมนะครับ ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ถ้าต้องการนำไปปลูกก็ คือใครที่จะปลูกอ้อยผมก็จะบอกทุกคนเลยว่าใครมาสั่งก็จะบอกอ้อยนั้นเป็นอย่างนี้ตัดสินใจดีๆแล้วเป็นแบบนั้นแบบนี้ถึงจะเลือกไปปลูกเพราะว่ามันปลูกเนี่ยมันปลูกครั้งเดียวมันซื้อไปแล้วมันปลูกแล้วมัน ถ้า ไม่ชอบเนี่ยมันคือว่าต้องโละทิ้งมันก็จะเสียต้นทุนการ จัดการนะการเอาออก ก็เปลี่ยนพันธุ์อ้อยใหม่กันโอ้มันจะเสียเวลาแล้วกว่าจะได้ไปเปลี่ยนใหม่ก็จะรู้ผลนี่ก็ไปปลูกเสียเวลาครับ ก็เอาอ้อยที่ว่าเราชอบจริงๆไปปลูกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่อยากได้อ้อยที่หนึ่ง อ้อยสายน้ำผึ้งเนี่ยเขาเรียกว่าอ้อยไม่ออกดอกนะถ้าภาษาคนที่ในวงการคนอ้อยคั้นน้ำเนี่ยหนึ่งอ้อยสายน้ำผึ้งคืออ้อยไม่ออกดอกเก็บไว้คั้นทั้งปีได้ มันหวานสูงก็เอาอ้อยอาจจะเอาอ้อยรสชาติอื่นมาตัดได้เช่นอ้อยนางนวลอ้อยรสชาติอ่อนอะไรเงี้ยมา คั้นผสมตัดกันได้นะครับ เก็บไว้อ้อยพันธุ์นี้เป็นอ้อยที่เก็บไว้ค้างปีได้ สำหรับสายน้ำผึ้งนะครับ อย่างที่บอกก็พยายามปอกให้เกลี้ยงนะเวลาคั้นน้ำจะได้สวย ปอกให้มันสะอาดสะอาด เคี้ยวได้ ครบแล้วมั้ง ข้อมูลสำหรับอ้อยพันธุ์นี้น่าจะครบแล้ว สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ ขนนี่หนึ่งขนเวลา ไปตัดอ้อยพันธุ์นี้ก็พยายามระวังขนที่กาบใบหน่อยมันจะมีขนแหลมๆ พยายามใส่เสื้อแขนยาวดีๆมิดชิดหน่อย นะครับ อ้อยบางพันธุ์ก็ขนอาจจะไม่มีอาจจะเกลี้ยงหน่อยแต่สายน้ำผึ้งก็จะมีขนนิดนึง นะครับ อ้อยที่มีขน เยอะแล้วผมแพ้เลยก็คืออ้อยสุพรรณ เบอร์075นะครับ เป็นอ้อยตระกูลสุพรรณ5ตระกูลสุพรรณบุรีอ่ะที่วิจัยมาแล้วมันไม่ผ่านเพราะขนมันเยอะ ขนคันเลยนะครับคันเป็นผื่นเลยผม อ้อย ทั้งขนเยอะทั้งแหลมทั้ง ผมแพ้นะครับ ขนอ้อยชนิดอื่นนะผมก็คันแต่ไม่เท่าไหร่แต่ไปเจออ้อยเบอร์75แล้วผมไม่ไหวเลยครับ แต่น้ำรสชาติดีนะลำใหญ่โตไวน้ำรสชาติดี เสียตรงที่ขนนี่แหละ โอ้บางทีมันทะลุเสื้อผ้าลงมาโอ้โหโดนผมคันผมเลยโละทิ้งเลย ตอนนี้เบอร์75มีปลูกก็บางคนเท่านั้น สวนหนุ่มเมืองพรมก็น่าจะมีเหลืออยู่ผมให้ไปอยู่แล้วก็ ในหัวนะอ้อยคันน้ำไร้สมใจนะครับช่อง YouTube อ้อยคันน้ำไร้สมใจน่าจะ มีเหลืออยู่นะครับ อ้อยเบอร์75แต่ผมไม่ปลูกครับผมแพ้ขน ผมแพ้ขนอ้อยชนิดนี้ อ้อย70อ้อยสุพรรณ75ขนมันเยอะมันก็เลยไม่ผ่านแล้วก็ผมกำลัง ขอพันธุ์พันธุ์นี้ อ้อยสุพรรณบุรี2มันเป็นสุพรรณบุรี มันเป็นอ้อยตระกูลสุพรรณบุรีอะที่วิจัยมาแต่เขาไม่ให้ผ่านเพราะว่ามันเหมือนสุพรรณบุรี50แปะเลยแต่ว่ามัน เขาแก้ปัญหาเรื่องลำแตก เขาแก้ปัญหาเรื่องลำแตก สุพรรณบุรี50ลำมันแตกเยอะเขาก็เลยแก้ปัญหาเรื่องลำแตกมันเป็นเบอร์2นะครับมันเป็นเบอร์2ของสุพรรณ50คราวนี้คนในวงการอ้อย ในสังคมอ้อยที่เขาปลูกอ้อยโรงงานปลูกอะไรต่างๆนะในระดับแบบว่า ปลูกกันเป็นพันไร่อะไรเงี้ยเขาก็จะมีพันธุ์มีเครือข่ายมีอะไร contact มี connection มี เพื่อนในวงการอะไรอย่างเงี้ยครับกับกรมวิชาการกับอะไรเงี้ยเขาจะเป็นพรรคพวกกันเขาจะเอาพันธุ์อ้อยพวกนี้แหละอย่างในศูนย์วิจัยอย่างอะไรมาแจกกันมาแบ่งกันทดลองปลูกกัน อันนี้ก็เลย มีพี่ท่านหนึ่งรู้จักกันในเฟซนะครับ ได้พันธุ์มา ชื่อนพพลถ้าจำไม่ผิดนะนพพลนงนุช แก จำหน่ายพันธุ์อ้อย ทั่วประเทศเลยเห็นได้ไปตัดสวนนั้นสวนนี้แล้วก็ส่งกันไปทั่วประเทศแล้วก็เลยแบบว่า ก็เลยได้รู้จักแล้วก็รู้ว่าอ๋อแกไปได้พันธุ์มา จากพรรคพวกในวงการนี่แหละนะครับจากกรมวิชาการนี่แหละก็แจกจ่ายกันมาก็มาทำพันธุ์ สุพรรณบุรี2นะครับ แก้ปัญหาลำแตกแต่ว่ามันไม่ผ่านเพราะว่า รูปร่างหน้าตามันเหมือนสุพรรณบุรี50เป๊ะ เขาก็เลยไม่ให้ผ่านเขาก็เลยแบบ ไม่ให้ผ่านหรอกเพราะมันเหมือนถ้ามันเอาเข้ามาในระบบเอาเข้ามาแจกเกษตรกรมันก็จะปนกันไงสุพรรณ2กับสุพรรณ50ถูกไหมครับ คราวนี้มันก็เลยไม่ผ่านก็เลยว่า อ่ะมันก็มีพันธุ์เกิดขึ้นมาแล้วก็ปลูก แล้วก็จะปลูกใช้ปลูกเอาไปเพื่อจำหน่ายเพื่ออะไร ในสำหรับคนที่รู้ในสำหรับคนที่ปลูกอ้อยกันจริงจังเท่านั้น นะครับ เขาก็บอกว่าอ๋อสุพรรณ50แหละแต่เขาปลูกนะสมมติ20ไร่เนี่ย อ่ะลูกค้าออเดอร์อ้อยลำนะไปคั้นขายเนี่ย แล้วก็ออเดอร์เอาวันนี้200 300เนี่ยลูกค้าถามว่าอ้อยไหนอ้อยสุพรรณ50แต่เขาก็บอกว่าสุพรรณ50นั่นแหละแต่ว่า เขาเอาเบอร์2เอาสุพรรณเบอร์2ปลูกแล้วก็เอาสุพรรณเบอร์2เพราะรสชาติมันเหมือนกัน รสชาติมันดีเหมือนกันพูดง่ายๆมันดีเหมือนกันระดับเดียวกันแต่ว่ามันลำมันไม่แตก หรือมันแตกยากกว่าสุพรรณบุรี50นั่นแหละครับ เพราะถ้ามันเอาเข้ามาปนในระบบในปลูกทั่วไปมันก็จะ ปนกันไปเลย เพราะมันเหมือนกันเป๊ะเพียงแต่ว่าลำมันแตกยากแค่นั้นเองสุพรรณบุรีเบอร์2อันนี้เราให้ฟังผมขอพันแกก็ ไม่ว่างสักทีนะ เพื่อนในเฟซนะครับ ก็ ติดต่อไว้แล้วเดี๋ยว บอกจะได้อยากได้สักลังเบียร์หนึ่งมาทำพันธุ์มาทดลองปลูกดูว่ามันถ้ามันดีจริงเนี่ยก็จะ เล่าต่อบอกต่อกันฟังแต่ว่ามันไม่แต่เขาไม่รับรองนะ เขาไม่รับรองเพราะว่า กรมวิชาการไม่รับรองเพราะมันเหมือนกับสุพรรณบุรี50นะครับถ้า ใครอยากอันนี้พูดถึงอนาคตถ้าผมมีพันธุ์แล้วนะถ้าใครอยากไปปลูกต่อก็ต้องผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นที่มามันเป็นแบบนี้นะครับ นะเอาไปปลูกเอาไปดูแลกันก็ ให้เข้าใจว่ามัน ที่มาของอ้อยมันเป็นแบบนี้ เวลาผมจะปลูกอ้อยสักอย่างผมต้องรู้ที่มาก่อน มันจะได้สืบเสาะแล้วก็ จะได้รู้ว่ามัน เป็น พันธุ์ไหนจริงๆอย่างมีพันธุ์หนึ่งที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากแล้วเป็นที่เป็นความต้องการของคนภาคใต้มาก็คือสายน้ำผึ้งภาคกลาง สายน้ำผึ้งบ้านโป่ง <laughs> สายน้ำผึ้งราชบุรีนะครับของพี่ธงชัยพัฒน์นะครับ ก็เรียกว่า มันเป็นพันธุ์ที่มาจาก มอเกษตรแหละแต่ไม่รู้เบอร์ไหนระหว่างเบอร์1ถึงเบอร์20นี่แหละนะครับ มันไม่รู้ว่าเป็นอ้อยวิจัยเบอร์ไหนนะ แกก็ได้มาแกก็ เป็นคนในวงการอ้อยนั่นแหละครับ ก็ได้พันธุ์มาแล้วก็ปลูกตอนนี้โอ้โห คือทำเป็น ล่ำเป็นสันนะครับ ขายส่งอ้อยลำลงภาคใต้เป็นล่ำเป็นสันอ้อยคั้นน้ำนะครับ จากอ้อยสายน้ำผึ้งก็ไม่รู้ว่าจะเล่ายาวมาถึงอ้อยตัวนี้ได้ยังไง ก็ถือว่าเราสู่กันฟังนะครับ อ้าวถ้าใครอยากได้อ้อยสายน้ำผึ้งเห็นคุณสมบัติพอฟังแล้วมันก็ น่าปลูกอะไรก็ ก็สั่งไปปลูกได้หรือหาตาม ช่อง YouTube หรือเพื่อน หรือแหล่งต่างๆที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีอ้อยแบบนี้มันจะคล้ายๆกัน มันจะมีลำอ้อยสามผึ้งที่มันลำใหญ่ๆ แล้วก็ขนเยอะๆใบใหญ่ๆ แต่อ้อยสามผึ้งนี่ใบมันจะเรียวนะครับ ถ้าใบใหญ่น้ำมันจะดำ ถ้าเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งใบเรียว เป็นพันธุ์แท้ที่มาจากภาคใต้ที่มาจากมาเลจริงๆอ่ะ มันเป็นอ้อยมาเลนะต้องบอกก่อน เป็นอ้อยที่ เป็นอ้อยจากกรมวิชาการเกษตรมาเลนะ แต่มัน ก็ทยอยเอาเข้ามาปลูกทางภาคใต้นะครับนำเข้ามานะครับเป็นอ้อยมาเลนะบอกเลยว่าเป็นอ้อยมาเลนะครับ ไม่ใช่อ้อยไทยนะ อ้อยสายน้ำผึ้งภาคใต้เนี่ย แต่เราเรียกกันว่าอ้อยสายน้ำผึ้งภาคใต้ อะไรที่เป็นม่วงๆอ่ะเราจะเรียกกันน้ำผึ้ง <laughs> มันก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาพาเรียกกันแบบนี้ อ้อยสายน้ำผึ้งตอนแรกมันก็ชื่อสายน้ำผึ้งเฉยๆแหละแต่ส่วนใหญ่มันปลูกกันในภาคใต้แล้วคนในภาคอื่นเขาชอบเรียกว่าสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งไหนสายน้ำผึ้งมาจากภาคใต้อ๋อก็เลยเรียกว่าสายน้ำผึ้งแดนใต้สายน้ำผึ้งใต้อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แหละคือที่มา โอเคขี้โม้นานมากเลย โอเคนะครับสวัสดีครับ